มาดูกันที่โรงเรียนทหารช่างนะคะจัดโครงการอบรมหลักสูตรนายสิบอาวุโสกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ พันเอกสมยศขุนชำนิรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารช่างกรมการทหารช่างเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและเปิดการศึกษาหลักสูตรนายสิบอาวุโสกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายทหารชั้นประทวนสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยสามเหล่าทัพได้แก่กองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติและโรงเรียนช่างฝีมือทหารเข้ารับการศึกษาจำนวน ห้าสิบเก้า นายโดยใช้ระยะเวลาในการศึกษาจำนวน สิบสอง สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องอเนกประสงค์โรงเรียนทหารช่างกรมการทหารช่างซึ่งการศึกษาหลักสูตรดังกล่าวนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้กับผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมโดยนำประสบการณ์จากโรงเรียนทหารช่างไปใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อความก้าวหน้าในการรับราชการอีกทั้งเพื่อเป็นไปตามแผนนโยบายการศึกษาของโรงเรียนทหารช่างกรมการทหารช่างซึ่งเป็นหลักสูตรตามแนวทางรับราชการที่กำหนดให้นายทหารประทวนชั้นยศจ่าสิบเอกเข้ารับการศึกษาเพื่อเพิ่มพูนความรู้ในวิชาของเหล่าสามารถปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจของหน่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต นอกจากนี้นะคะได้ประกอบพิธีไหว้ครูเพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญของไทยที่จะได้กระทำสืบทอดกันมาแต่โบราณกาลให้ลูกศิษย์ได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ต่างๆในครั้งนี้ด้วย
นี้ได้เป็นอันสมควรแล้ว ผมขอเปิด ตามต่อไปในในนามของ การเรียนทางช่าง ก็ขอรับศึกษา ในเรียนทางช่างแห่งนี้นะฮะก็เมื่อวานเราก็ได้พบกันแล้วเมื่อวานก็ได้ ชี้แนะแนวทางแล้วก็ หาเวลาเดินทางได้